ก็ขอเริ่มต้นจากทางด้านบอกข่าวเล่าแจ้งนะครับแล้วก็รวมไปถึง เรื่องราวที่นำมาฝากกันในบ่ายของวันนี้ครับเรื่องแรกเลยครับเป็นเรื่องราวของอากาศร้อนมากครับอุณหภูมิแต่ว่าไม่ใช่อยู่ที่อีสานบ้านเฮาไปอยู่ที่ทางด้านภาคเหนือครับอุณหภูมิ ไปแตะอยู่ที่ 38.6 องศาเซลเซียสครับถ้าเผื่อภาษาบ้านเราเรียกว่าร้อนตับแลบเลยนะฮะร้อนตับแตกครับนะฮะ ทีนี้แต่ก่อนนี้ผมก็เข้าใจว่าร้อนตับแตกนี่หมายถึงว่าตับคนแตกนะฮะแต่จริงๆแล้วคำว่าร้อนตับแตกนี่คือเป็น คำว่าตับนี้คล้ายๆกับเป็นเหมือนกับหญ้าแฝกฮะหญ้าแฝกที่เราใช้มุงหลังคาแล้วเวลาที่มันร้อนมากมันมีเสียงดังเปี้ยเปี้ยเปี้ยประมาณนี้ครับก็เขาก็เลยเรียกว่าร้อนตับแตกนะฮะอันนี้ผมเองก็เพิ่งรู้ที่มาที่ไปของคำศัพท์นี้เดิมทีเข้าใจว่าเป็นการร้อนเพราะว่าแล้วร้อนมากจนกระทั่งตับเราแตกอันนี้ไม่ใช่ก็เพิ่งรู้กันนะฮะ ลำปางเต็งหนึ่งร้อนแบบตะโกนอุณหภูมิเฉียด40องศา3วันติดต่อกันขนาดนั้นเลยนะฮะ อะไร <laughs> จะขนาดนั้นฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากทางด้านหนังสือพิมพ์มติชนครับ โดยมติชนรายงานบอกว่านะครับบอกว่า เมื่อ วันนี้แหละครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าพื้นที่จังหวัดลำปางยังคงร้อนอย่างต่อเนื่องครับโดยเป็นอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะฮะ ถ้าภาษาอีสานบ้านเราเรียกว่าร้อนอบอ้าวนะครับและก็ร้อนมากทั้งในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนโดยฝนในพื้นที่ได้ตกลดลงและก็บางแห่งไม่ตกมานานกว่า3วันแล้วโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ตัวเมืองอำเภอลำปางนะครับโดยเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้ตามรายงานของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือและก็กรมอุตุได้มีการรายงานว่าจะพบอากาศร้อนจัดอุณหภูมิสูงสุดในภาคเหนือตอนบนและก็ยังสูงสุดในประเทศด้วยวัดได้นะครับ 38.6 องศาเซลเซียสที่สถานีอุตุนิยมวิทยาลำปางซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลพระบาทอำเภอเมืองและก็เป็นเขตตัวเมืองลำปางด้วยเป็นสภาพอากาศที่ร้อนสูงขึ้นกว่าวันก่อนหน้านี้ครับ ส่วนอากาศที่ร้อนจัดในพื้นที่จังหวัดลำปางครับมีอุณหภูมิสูงสุดในประเทศไทยเกิดติดต่อกันถึง3วันครับ โดยวันที่ 26 กรกฎาคมวัดได้ 38.0 องศา 27 กรกฎาคมวัดได้ 38.3 และก็วันที่ 28 กรกฎาคมวัดได้ 38.6 ครับนับว่าเป็นอุณหภูมิที่ร้อนมากครับใกล้จะแตะ 40 องศาเซลเซียสทั้งที่ในช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูฝนและทุกปีอากาศมักจะเย็นสบายครับและก็ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ทางนี้จากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับแล้วก็ร้อนจากในพื้นที่มาหลายวันทำให้ในพื้นที่จังหวัดลำปางเกิดพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่โดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกรมอุตุได้ประกาศลักษณะอากาศทั่วไปในช่วงระยะนี้ของภาคเหนือว่าเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมภาคเหนือทำให้อากาศภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่ครับนี่ก็เป็นการรายงานนะครับจากทางด้านภาคเหนือครับ แล้วก็บ้านเราเองก็ช่วงบ่ายวันนี้ก็ฝนตกโปรยปลายมาเช่นเดียวกันนะครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งอยากบอกข่าวเล่าแจ้งจากอากาศที่ร้อนผิดปกติที่ภาคเหนือนะครับไปอีกเรื่องเป็นข่าวดีทีนี้ครับ ข่าวดีนี่ก็คือเขามีการเปิดเกณฑ์ลงทะเบียนบัตรคนจนนะฮะ นี่เป็นข่าวใหญ่นะเป็นข่าวดีด้วยครับโดยในวันนี้ครับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐนะครับรายงานความคืบหน้าของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ถ้าเผื่อเรียกว่าบัตรคนจนฟังดูคล้ายๆกับเป็นการบูลลี่นะแต่ถ้าบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐฟังดูดีขึ้นครับเหมือนสลัมกับชุมชนแออัดพนี้ครับ โดยจะเริ่มเปิดในเดือนสิงหาคมนี้คาดว่าจะมีผู้ลงทะเบียนมากกว่า 10 ล้านคนและก็ต้องการให้ผู้ที่มีรายได้เข้าสู่ระบบให้หมดครับเพื่อต้องการคัดกรองผู้ที่มีรายได้น้อยตัวจริงครับเข้าอยู่ในระบบที่ต้องมีการตรวจสอบข้อมูลที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกปีเพื่อให้ทุกคนได้รับความเป็นธรรมหากผู้รับบัตรสวัสดิการนะครับมีรายได้เกินเกณฑ์ก็ต้องเสียสละสิทธิ์ครับไม่ควรจะไปเบียดบังสิทธิ์ของคนอื่นเขานะครับ ทีนี้ช่องทางของการลงทะเบียนครับพี่น้องครับ1คือลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ 2 ลงทะเบียนผ่านสถาบันการเงินของรัฐก็คงจะเป็นแบงก์กรุงไทยนั่นแหละครับและก็ไปลงทะเบียนที่ว่าการอำเภอก็จะได้มีการประสานกับสำนักงานคลังจังหวัดเร่งให้ข้อมูลการลงทะเบียนรอบใหม่แก่พี่น้องป้องปายด้วย ส่วนเกณฑ์ของการลงทะเบียนรอบใหม่นะครับ ผู้ที่จะลงทะเบียนได้ต้องมีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป แล้วก็ไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงิน นำรายได้ของครอบครัวมาเฉลี่ยรวมไม่เกิน 100,000 บาทต่อคนต่อปีความหมายคือว่าจะต้องเอารายได้ของคนทั้งครอบครัวเอามารวมกันแล้วก็เฉลี่ยออกมาที่นี่ครับว่า เฉลี่ยแล้วนี่ไม่เกินคนละ 100,000 บาท ถ้าเผื่อไม่เกิน 100,000 บาทก็แสดงว่ามีรายได้ประมาณเดือนละ 1,000 บาทครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปีหนึ่งก็12 เดือนถ้าเผื่อเดือนละ 1,000 ก็ ประมาณ 120,000 ครับ แสดงว่าต้องมีรายได้ต่ำกว่าเดือนละ 1,000 บาทแล้วต้องไม่มีหนี้สินที่ต้องผ่อนบ้านในราคาไม่เกิน 1,500,000 บาทและก็มีหนี้สินยานพาหนะรวมไม่เกิน1 ล้านบาทนี่คือคุณสมบัติถ้าเผื่อดู ตามข้อทั้งอายุอันนี้ผมก็อายุ18ปีขึ้นไปอันนี้ได้ส่วนไม่มีหรือว่ามีทรัพย์สินทางการเงินอันนี้คงไม่ได้ ไม่มีหนี้สินต้องผ่อนบ้านนะครับอันนี้ผมก็ไม่มีหนี้สินผ่อนบ้านไม่มีหนี้สินยานพาหนะนะครับของผมนี่ขาดคุณสมบัติเพียงแค่ประการเดียวคือมีรายได้เกินปีละ 100,000 บาทครับคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 ขณะที่กรมบัญชีกลางได้เตรียมความพร้อมสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการเรียบร้อยแล้วครับเพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องป้องปายได้รับทราบผ่านคลังจังหวัดทั่วประเทศหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีพี่น้องประชาชนเข้ามาสอบถามเป็นจำนวนมากครับอันนี้ก็ย้ำนะฮะเขาเปิดลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่ง ย้ำอีกครั้งครับ1คือต้องมีอายุตั้งแต่18ปีขึ้นไป2ไม่มีนะครับหรือมีทรัพย์สินทางการเงินแต่ว่านำรายได้ของคนในครอบครัวเฉลี่ยแล้วต้องไม่เกินคนละ 100,000 บาทจะต้องไม่มีหนี้สินผ่อนบ้านในราคาไม่เกิน 1,500,000 และก็หนี้สินยานพาหนะมีรวมไม่เกิน1 ล้านบาทนี่คือคุณสมบัตินะครับ ก็ผลปรากฏว่าการที่ท่านนายกประกาศอย่างนี้ครับพี่น้องเองก็พออกพอใจครับและก็นอกจากจะมีเรื่องราวของทะเบียนคนจนแล้วนะครับก็ยังพอใจกับเรื่องราวของโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ด้วยนะครับขอบคุณท่านนายกที่อุดหนุนจุนเจือว่างั้นครับ โดยเมื่อวานนี้ครับนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกเปิดเผยบอกว่าประชาชนพึงพอใจต่อโครงการคนละครึ่งระยะที่ 5 เป็นอย่างมากภายหลังจากที่ครม.นะครับได้อนุมัติโครงการดังกล่าวโดยสนับสนุนการใช้จ่ายของภาครัฐในอัตรา 50% ไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวันให้วงเงินไม่เกิน800 บาทต่อคนครับตลอดระยะเวลาโครงการนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยาถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2565 ให้กับพี่น้องประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์ที่เข้าร่วมโครงการจำนวนไม่เกิน 26 ล้าน 5 แสนคนซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ครับมีเสียงตอบรับที่ดีกับโครงการนี้พร้อมขอบคุณรัฐบาลที่ไม่ทอดทิ้งประชาชนนะครับกำหนดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็ช่วยเหลือประชาชนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนและก็เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างมากโดยประชาชนส่วนใหญ่จะนำเงินคนละครึ่งนี้ที่ได้รับนะครับไปซื้ออาหารและก็สินค้า ในการบริโภคนี้เป็นหลักครับ ทางนี้ประชาชนที่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่4นะครับสามารถที่จะยืนยันสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมนะครับและต้องใช้สิทธิ์ในการซื้อสินค้าหรือบริการภายใต้โครงการคนละครึ่งเฟส 5 ครั้งแรกผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ 14 กันยายนเวลา 4:59 น.หากพ้นจากกำหนดระยะเวลาดังกล่าวจะต้องถูกตัดสิทธิ์การเข้าร่วมโครงการนะครับผมเองก็คงจะต้อง เข้าไปสมัครอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ได้800 บาทนี่ก็ถือว่าโอเคนะ คือเวลาที่เราพูดว่า ได้เพียงแค่800ได้เพียงแค่1,000นะฮะในความรู้สึกบางคนรู้สึกว่ามันน้อยนะ แต่ว่าในความรู้สึกของชาวบ้านที่ไม่มีเงินนะครับเงินเหล่านี้เขาสามารถอยู่ได้หลายวันเลยนะครับโดยเฉพาะพี่น้องในชนบท มีโอกาสได้พูดคุยนี่คืออย่างเช่นเงินผู้สูงอายุ600 บาท700 บาท800 บาทนี่ครับ ซึ่งเขาก็เก็บหอมรอมริบเป็นอย่างดีและมีหนำซ้ำลูกหลานบางทีมาขออีกต่างหากด้วยครับเพราะว่าชนบทนี้คือชาวบ้านนี้เขาจะ มีความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินเป็นอย่างมากและก็เงินเหล่านี้ก็ถือว่าช่วยเขาได้ เป็นอย่างมากทีเดียว ขอบคุณทางด้านท่านวิภาสทองจันทร์นะฮะและก็ทางด้านคุณสัมพันธ์ด้วยและก็เพื่อนที่อยู่ นะฮะ ขอนแก่นอยู่ที่สกลนครนะฮะคุณธเนศวรขอบคุณนะฮะที่ติดตามครับ แล้วก็ทิ้งท้ายนิดนึงครับว่าโครงการคนละครึ่งนี้เป็นนโยบายของพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็ที่ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายประจำวันของประชาชนได้จริงและก็ยังสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานรากนะครับสร้างเม็ดเงินสะพัดในชุมชนเจ้าของร้านหาบเร่แผงลอยรถเข็นต่างก็มีรายได้เพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย นายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลไม่เคยทอดทิ้งประชาชนรัฐบาลมีความตั้งใจช่วยเหลือประชาชนในทุกๆด้านนะครับผ่านโครงการมาตรการต่างๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก้ไขให้แก่พี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับนี่ก็เป็นข่าวที่บอกเล่าบอกต่อกันไปนะครับนอกจากจะมีข่าวร้ายน้ำมันขึ้นราคาและก็มีข่าวดีบ้างนะครับ ทีนี้ไปที่ทางด้านการพยากรณ์อากาศครับอุณหภูมิของจังหวัดอุบลราชธานีเราในช่วงเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 32.0 องศาเซลเซียสครับเมื่อเช้านี้อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 26.1 องศาพระอาทิตย์ตกเย็นวันนี้ที่หาดคูเดือ 18:35 น.ขึ้นพรุ่งนี้เช้าที่ผาชนะไดตี 5 กับ 46 นาทีครับ ส่วนข้อมูลอุบัติเหตุนะครับย้ำกันว่าตั้งแต่เวลา 6 ทุ่มเป็นต้นมาจนถึงเวลา 16 นาฬิกาของบ่ายวันนี้นะครับมีคนไทยเราตายคาที่ทั่วไทยไปแล้วด้วยอุบัติเหตุนะครับจากข้อมูลของไทย ISC ครับวันนี้ตายน้อยครับ12 ศพด้วยกันบาดเจ็บไป 1,372 คนส่วนเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นวันพฤหัสนะครับตายคาที่ทั่วไทยไปทั้งสิ้น 28 รายและก็บาดเจ็บ 2,314 คนครับ มีผู้เสียชีวิตสะสมตั้งแต่ 1 มกราคมเป็นต้นมาจนถึงวันพุธในสัปดาห์นี้ครับมีคนไทยเราตายคาที่ทั่วไทยไปด้วยอุบัติเหตุจำนวนรวมแล้วนะครับ 8,473 รายและก็บาดเจ็บไป 514,657 คน ผมรายงานมาอย่างนี้เป็นประมาณ 10 ปีแล้วครับผม 10 ปีแล้ว เพราะว่ารู้ว่าอุบัติเหตุนี้เป็นหนึ่งใน 5 ของสาเหตุของการเสียชีวิตของคนไทยเรานะครับมากที่สุด นะครับพยายามที่จะย้ำเตือนบอกตนเองบอกผู้ฟังด้วยว่า คนตายและบาดเจ็บจากสงครามยังไม่มากเท่ากับคนตายและบาดเจ็บจากอุบัติเหตุในประเทศไทยครับและก็อุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมนะครับเป็นเรื่องของความประมาทล้วนๆ ขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุครับลดความเร็วลดการสูญเสียลดการบาดเจ็บนี่เป็นสิ่งที่ผมตั้งมอตโต้เอาไว้นะครับขับรถถูกกฎช่วยลดและก็ ลดความเร็วสามารถลดการตายและก็การบาดเจ็บได้ครับ